มาเปลี่ยนงานที่ต้องทำซ้ำๆรูปแบบเดิมๆ ให้เป็นงาน automation ด้วย INET MS RPA กันค่ะ
สวัสดีครับ เรากลับมาต่อกันในบทที่ ห้า กันเลยนะครับ โดยบทที่ ห้า เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Google Form เรายังใช้ตัวโปรแกรม UiPath StudioX เหมือนเดิมนะครับ ให้ทุกคนดับเบิลคลิกเข้าไปเลย ระหว่างรอตัวโปรแกรมเปิดนะครับ ผมขออนุญาตอธิบาย process คร่าวๆที่เราจะทำกันหลังจากนี้นะครับ process ที่เราจะทำกันคือเป็นการนำข้อมูลจากไฟล์ Excel นะครับ ไปกรอกข้อมูลในเว็บของ Google Form อ่า เปิดมาแล้วนะครับ ให้ทุกคนคลิกเพื่อสร้าง process เลยครับ Process name ผมขอตั้งชื่อว่า example example Google Form นะครับ แล้วก็กด create ได้เลยครับผม อ่า หลังจากรอโปรแกรมเปิดนะครับ ผมต้องไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel เพื่อมาให้บอทอ่านค่านะครับ ให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้เลยครับ ผมขออนุญาต copy นะครับนี่นะครับทุกคนดาวน์โหลดไฟล์ Excel นะครับ คลิกเลยครับ ต้องเอาไฟล์ Excel ไปไว้ในโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้นเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ ก็คือของผมสร้างไว้ที่ชื่อผมคือ นี่ครับ example Google Form อ่ะเซฟในนี้เลยครับ แล้วก็ปิดไปเลยครับ อ่ากลับมาหน้าต่างนี้นะครับ ให้เราใช้ตัวอ่าน Excel ก็คือพิมพ์ไปเลยครับ activity ที่ชื่อว่า Excel file ตัวนี้ครับ Use Excel File ลากมาเลยครับ อ่า ให้เรากดตรงนี้ครับ Browser for File ครับ คลิกหนึ่งครั้ง นี่ครับ ไฟล์นี้อ่ะผมขออนุญาตเปิดให้ทุกคนดูนะครับ Open ก็จะเป็นหน้าต่างประมาณหน้าตาประมาณนี้นะครับ อ่า ผมขอพับไปก่อนครับ Open ไปเลยครับ อ่า นี่นะครับคือตัวที่เราไปอ่านไฟล์ Excel ดังนั้นทุกคนสังเกตไหมครับว่าไฟล์ Excel มีข้อมูลของแต่ละคนเยอะ ดังนั้นเราต้องไปหา Activity ที่ชื่อว่า for each row นะครับ เพื่อมาวนค่าของตัวข้อมูลแต่ละชุดนะครับ ผมไปหา Activity เลยครับ อ่า ผมเจอแล้วครับ ก็คือตัวนี้ ให้ทุกคนลากมาเลยครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราติ๊กตรงช่อง header ตรงนี้ครับ เพราะว่าหัวมันมีหัวตารางครับ ก็คือ first name last name ก็คือเป็นไฟล์ Excel ที่มีอยู่ตาราง ดังนั้นเราต้องการคลิกเพื่อให้มันง่ายต่อการที่เราจะทำความเข้าใจว่าข้อมูลนี้คืออะไร โอเคครับ ดังนั้นนะครับ ให้เราไปเลือกตรงนี้ครับ ชีตหนึ่งครับ เพราะว่าข้อมูลเราอยู่ในไฟล์ชีตหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โอเค ดังนั้นแล้วเราทำอะไรต่อครับ เราต้องการให้บอทเปิดเว็บไซต์ เพื่อเอาข้อมูลจากการอ่านไฟล์ Excel เนี่ยไปกรอกนะครับ ดังนั้นเราใช้ Activity ที่ชื่อว่า Use Application Browser ก็คือตัวนี้ครับ ผมขออนุญาตลากเลยครับ ตัวนี้ หลังจากลากนะครับ อ่ะ เว็บที่ผมต้องการให้เปิดนะครับ ก็คือ เว็บนี้ เว็บ Google Form นะครับ ผมขออนุญาต Copy ไปวางเลย ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บประมาณนี้นะครับ นี่คือเราต้องการเอาข้อมูลไปกรอกในเว็บไซต์นี้ โอเคครับ กลับไปหน้า UiPath ครับ เราต้อง indicate application ก่อนครับ หนึ่งครั้ง ผมขออนุญาตเลื่อนดีกว่าครับ อ่ะ กดใหม่ครับ โหลดครับ คลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะได้นี่ครับ เว็บไซต์ที่ผมต้องการเปิด ดังนั้นผมต้องการทำอะไร ผมต้องการนำข้อมูลมากรอกถูกไหมครับ ตรงแต่ละช่อง ให้เราใช้ activity ที่ชื่อว่า Type Into ครับผม ตัวนี้ครับ นี้ ดังนั้นให้เรากด indicate ครับผม ช่องนี้ กดหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด confirm ครับ อ่า แล้วเราก็มากดบวกตรงนี้หนึ่งครั้ง ไปที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือก first name เพราะว่าคือต้องการกรอกชื่อครับ เราต้องการกรอกชื่อเสร็จ เราต้องการกรอกนามสกุลกรอกข้อมูลแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ดังนั้น เราต้องใช้ activity ตัวนี้หลายตัวมากเลยครับ อ่า เราก็ last name ครับ confirm เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กดบวก กดตรงนี้ครับผม last name อ่ะผมขอลากมาเยอะๆเลยนะครับ หรือทุกคนจะ Copy วางก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น last name แล้ว ช่องนี้ก็จะเป็น company name ครับผม confirm ให้ทุกคนทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ confirm อ่า ตัวนี้ last name ตรงนี้ผมลืมครับ ใส่ตรงนี้ last name company name กลับมากรอกตรงนี้ ตรงนี้ครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็น address นะครับ กด confirm ครับผม ใส่ตรงนี้ ตรงนี้เป็น address นะครับ อ่า เหลืออีกกี่ตัว เหลืออีเมลกับ phone number อีกสองตัวนะครับ ผมขอลากเลยครับ สองตัว อีเมล กด confirm ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ ไปที่อีเมล แล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมเลยครับ phone number นะครับ confirm ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเลือกเป็น phone number นะครับ อ่า เรากรอกข้อมูลครบแล้ว ดังนั้นเราต้องกด submit ใช่ไหมครับ เราต้องไปใช้ activity ที่ชื่อว่า click พิมพ์เลยครับ อ่ะ ผมเจอแล้วครับ ก็คือคลิกนี้ ทุกคนลากมาเลยครับ indicate ครับ กดหนึ่งครั้งครับผม กด confirm หลังจากที่มันคลิกนะครับ ผมต้องการให้หลังจากที่มันคลิกไปปุ๊บ ผมต้องการไปกรอกข้อมูลชุดใหม่ ผมต้องใช้ขออนุญาตใช้คีย์ลัด เพื่อให้บอทมันกดย้อนกลับนะครับ ก็คือใช้ activity ชื่อว่า keyboard ตัวนี้ ดังนั้นนะครับ ปุ่มย้อนกลับผมต้องการใช้ activity ที่ชื่อว่าคลิกนี้หนึ่งครั้งครับ แล้วก็ทุกคนกดเลยครับ พิมพ์หนึ่งนี้เลยครับ ก็คือกดปุ่มนี้ Animate บวกเล็บนะครับ เพื่อทำการบันทึกว่าให้บอทกดปุ่มนี้นะครับ หลังจากนั้น ผมขออนุญาตใส่ข้อมูลมั่วๆไปก่อนนะครับ เพื่อจะไปหน้าเมื่อกี้ แล้วก็ให้บอทไปจดจำหน้าที่มันต้องกดนะครับ ก็คือให้บอทจดจำหน้านี้นะครับ หลังจากที่ มันมาเจอหน้านี้ มันจะกดปุ่ม ย้อนกลับตรงนี้นะครับ ดังนั้นให้บอทไปเจอหน้านี้ก่อนนะครับ ผมกดตรง indicate เลยนะครับ ก็คือไปตรงนี้ indicate ตรงนี้นะครับ ผมขอเลือกตรง นี้เลยแล้วกัน คลิกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็กด confirm ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมขอไป property ตรงนี้นะครับ ผมขอตั้งเวลา delay นะครับ บางทีบอทมันกรอกข้อมูลเร็วไป มันอาจจะกดไม่ทัน ดังนั้นผมขอให้มันช้านิดนึงนะครับ ก็คือ ผมขอปรับตรงนี้เป็น สองจุดห้า วินาทีนะครับ ให้มันช้าก็คือ ผมกรอกเป็น สองพันห้าร้อย ครับ ทุกช่องเลยนะครับ โอเคครับผม หลังจากนั้นนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ หลังจากนั้นเราจะทำการกดรันให้ดูนะครับ เนี่ยครับ บอทก็จะทำการกรอกข้อมูลให้เราอัตโนมัติเลยครับ แล้วก็บอทก็จะกลับมากรอกข้อมูลของคนถัดไปนะครับ อ่า ระหว่างที่บอททำงานนะครับ ผมขอมาอธิบายคร่าวๆว่าเราสามารถไปประยุกต์ใช้งานยังไงได้บ้าง ในกรณีแรกนะครับ ก่อนที่เรามีข้อมูลเกี่ยวกับผู้ติดต่อที่อยู่ในไฟล์ เราสามารถนำมากรอกแบบฟอร์มต่างๆได้ เพื่อให้รองรับการทำงานรูปแบบของแต่ละองค์กร ยกตัวอย่างการนำข้อมูลประเภทประวัติส่วนตัวของผู้สมัครงาน มากรอกเข้าสู่ระบบของฝ่ายบุคคล เพื่อบันทึกเข้าสู่ระบบของบริษัทนะครับ กรณีที่สองคือ เราสามารถนำ Data Scraping มาร่วมกับโปรเจกต์ในการกรอกข้อมูล โดยดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ หลังจากนั้นบันทึกไฟล์และเก็บมากรอกในแบบฟอร์ม ซึ่งจะเป็นการนำข้อมูลเข้าสู่ระบบ เพื่อวิเคราะห์ในระดับต่อไปนะครับ อันนี้ระหว่างบอทกรอกออกไปนะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
INETMS Innovation is our business.